สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะครับได้มีอาการป่วยด้วยภาวะเลือดออกในสมองแล้วก็ได้เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับซึ่งจุดที่เส้นเลือดฝอยแตกเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหน้าแล้วก็เลือดออกแบบกระจายแล้วก็หวังว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผลการรักษานั้นจะกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับหลายฝ่ายนั้นก็ลุ้นก็ติดตามอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เนี่ยนะครับว่าให้กลับมาสู่การหายป่วยตามปกติแต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเมื่อเช้าวันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คุณสุริยะไสยกตศิลานั้นก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่า อาร์ ไอ พี นะครับ ได้รับแจ้งข่าวจากพี่หน่อยภรรยาอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นอาจารย์สิ้นลมหายใจแล้วนะครับ ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา คุณสุริยะใสนั้นก็บอกว่าก็ขอให้อาจารย์พักผ่อนนะครับหลังจากเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อคนด้อยโอกาสคนยากคนจนเพื่อความเป็นธรรมทางสังคมมาทั้งชีวิต ผม ตกใจที่ ผมดีใจที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอาจารย์มาตลอดและศรัทธาใน ทุกความคิดทุกการกระทำของอาจารย์ครับขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์สู่สุคติครับ ก็เช่นเดียวกันครับก็ขอให้อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นั้นเนี่ยครับสู่สุคตินะครับอาจารย์ก็เหนื่อยมามากแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็คงจะได้พักผ่อนก็ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์สมเกียรตินั้นเนี่ยไปสู่สุคตินะครับก็เชื่อว่าบรรดาพี่น้องพันธมิตรนั้นทั้งหลายก็คงจะอาลัยกับการจากไปของอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ในช่วงสายของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ